สวัสดีค่ะ ชื่อ Tuntima ธรรมโรนะคะ ชื่อเล่นชื่อแม่เอสนะคะ วันนี้แม่เอสจะมาเล่าประสบการณ์ทางด้านสุขภาพให้เพื่อนๆฟังไว้สั้นๆนะคะ ว่าแม่เอสแข็งแรงถึงทุกวันนี้มาได้จากสาเหตุอะไรนะคะ เพราะว่าอดีตแม่เอสเป็นโรคไทรอยด์เผาผลาญต่ำค่ะ เป็นคน เอ่อ ไม่ได้เป็นมาจากกรรมพันธุ์นะคะ เป็นจากการที่ทำงานเยอะแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองดีพอนะคะ เป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ มีผลไทรอยด์สูงมาตลอดเลยค่ะ สูงบ้างต่ำบ้าง แต่ว่าไม่ได้ต่ำมากนะคะ แล้วก็มี น้ำหนักตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าในทางกลับกันช่วงนั้นแม่เอสดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายเยอะ มีเทรนเนอร์ กินอาหารเรียกว่าคลีนเลยค่ะ แล้วก็มีความชำนาญการทางด้านออกกำลังกายทางด้านโภชนาการเลยแหละ แต่ว่าแม่เอสไปตรวจเลือดทีไรมันทำให้ค่าเลือดแม่เอสสูง ไทรอยด์แบบปี๊ดตลอดเลย จนหมอบอกว่าขอร้องให้ทานยาเพื่อให้ปรับร่างกายให้ลงมาปกติก่อนเราจะได้ผอมด้วยเนาะ ไอเราก็อยากสวยเนาะ เพราะเราออกกำลังกายเราอยากน้ำหนักลง อยากให้หุ่นดีสุขภาพดีเนาะ ก็เลยทานยาของหมอไปประมาณสองเดือน ในขณะที่ทานยาเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แข็งแรงขึ้นเลย แต่ว่าค่าไทรอยด์เราลงปกติได้นะคะ แต่ผิวผมเล็บฟันผุหมดเลยค่ะ ผิวคล้ำหมดเลย แล้วเราก็เลยกลับมาอีกรอบ เรา เราก็เลยทิ้งยา เราไม่กินยาเลยนะคะ แต่ว่าใช้วิธีออกกำลังกายหนัก กินน้อย กินอาหารคลีน แล้วก็ออกรอบไปตีกอล์ฟนะคะ แต่ว่าช่วงหลังก็ได้มาเจอกับโค้ชบอลลี่นะคะ โค้ชบอลลี่ก็ออกรอบก๊วนเดียวกัน รู้จักกันมาก่อน แล้วก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบกัน ก็น้องแนะนำให้ทานชุดรีบอนค่ะ เพราะว่า มันมีสารอาหารครบ มันอาจจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นเกี่ยวกับโรคนะคะ แล้วก็ตัดสินใจทานชุดรีบอน แล้วก็มีโค้ชเอมมี่ภรรยาของโค้ชบอลนะคะ แนะนำทางออนไลน์มาตลอดเลยค่ะว่าให้ให้ทานตัวนี้แล้วเพื่อสิ่งนี้เพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะ ทำให้สุขภาพของแม่เอสเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นมากๆ น้ำหนักลดค่ะดีใจมาก แล้วก็ครบหนึ่งเดือนไปเจาะเลือดเลยค่ะ ท้าทายมาก พอไปเจาะเลือดก็ทำให้เรารู้ว่าไทรอยด์เราอะลงมาเป็นปกติ ร่างกายเรากลายเป็นคนปกติเลย ค่าน้ำตรงน้ำตาล เอ่อ เอ่อ ไขมันไม่ดีอะไรต่ออะไร คือดีมากๆเลยค่ะ ดีมากจนเรารู้สึกดีใจมาก ในขณะเดียวกันคือที่ดีใจมากกว่านั้นก็คือกำไรด้านหุ่นผิวผมเล็บเรานะคะ คือมันเปลี่ยนชะลอวัยลงไปเลยค่ะ จากที่เราดำคล้ำเราก็คือผิวผ่องขึ้น หมอก็ยังงงนะคะ แต่ว่า แม่ก็บอกว่าเราก็คือทานสารอาหารให้มันครบถ้วนขึ้น แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น ก็ไม่ได้อธิบายอะไรหมอเยอะแยะนะคะ ก็กลับมาด้วยความดีใจ แล้วก็สามารถแบ่งปันเรื่องรีบอนให้กับเพื่อน เพื่อนทักเยอะมาก แล้วเพื่อนก็ทานรีบอนเหมือนเรา เพื่อนที่เป็นโรคไขมันพอกตับระดับสาม หรือเป็นไทรอยด์ หรือเป็นเบาหวาน แค่ไหนก็คือสามารถทานรีบอน แล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นมาได้ ไปตรวจผลเลือดนี่ทุกคนดีหมดเลยค่ะ จึงทำให้แม่เอสรู้สึกว่าได้บุญแล้วก็ดีใจ แล้วก็ทุกวันนี้ในครอบครัวก็ยังทานรีบอนกันทั้งครอบครัวใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราสุขภาพดีเนาะ แล้วก็แบ่งปันกันไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติสมมุติท่านใดสงสัยหรืออยากถามข้อมูลเพิ่มเติมทางด้านโรคพวกนี้ก็สามารถสอบถามได้ทาง เฟซบุ๊กของแม่เอสก็มีนะคะ หรือว่าสามารถสอบถามได้ทางกลุ่มของเรานะคะที่ทำงานนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ